วันที่ เจ็ดในเกม Hogwarts Legacy
And your reading is the dragon. That's exciting, I suppose.
วันนี้มีวิชาดาราศาสตร์ ผมได้เข้าเรียนวิชานี้ด้วยชุดธีมอัศวิน
Perhaps you're due for an adventure.
ดูเหมือนสาวๆในห้องเนี่ยจะชอบชุดของผม
Ladies,
ศาสตราจารย์ชา เธอได้เป็นคนสอนวิชานี้ เธอได้ให้พวกเราเอากล้องโทรทัศน์ออกมาในคืนนี้ด้วย
astronomy is not divination.
พวกเราจะไป ส่องดวงดาวบนหอสังเกตการณ์กัน
You won't find the mysteries of the cosmos charted out on your palms or at the bottom.
แต่ดูเหมือนว่าผมจะยังไม่มีกล้องเป็นของตัวเองนะ ผมได้ยืมกล้องใช้กับ เพื่อนในห้องเขามีชื่อว่าอามิ
Still don't have your own?
ทัก กา
You can't be the new student forever, you know. You can share with Mister Thakkar.
หน้าตาเขาดูเป็นคนดีนะ ผมส่องอยู่พักหนึ่งแต่ก็ไม่เห็นอะไรเลย
Here, I can adjust that for you.
No, no, bring it into focus on your own. Now, I expect all of you to put in your star and telescope.
และ คาบเรียนวันนี้ ก็ได้จบลงอามิตได้บอกกับผมว่าเขาจะสอน ผมใช้กล้อง
I have a spare one you could borrow for the rest of term.
โทรทัศน์และสอน เทคนิคการดูดาวให้ เขาได้นำทางและพาผมไปที่หอดูดาวด้วย
That's very kind of you, Amit.
The constellation should appear near the center of your view.
อามิตเนี่ยเป็นคนดีจริงๆเลย ผมได้ลองส่องอยู่พักหนึ่ง แล้วผมก็ได้สังเกตว่าในโลก เวทมนต์แห่งนี้จะมีหอดูดาวอยู่
Right about the tables.
หลายแห่งให้เราได้ส่องดูกัน
They really are gateways to the far stars, just as the book said. And your contribution was invaluable.